เช่นกันนะครับไหนไหนไหน ไหนถ้าหน้าพร้อมมาไหน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันหาฟิลเตอร์ตรงไหนอะ
นั่นไงทุกคนเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่ผม ผมหน้าสด
ว่า
ไม่เห็นต้องใช้ฟิลเตอร์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อะไรนะ ทำอะไรนะ
Happy New Year ครับทุกคนไม่ต้องรีบครับเพราะว่า คุณที่เขากำลังสนุกกับการกินจิ้ม
เลยเลยแล้วอ่ะ ต่อไปนะสวยทุกรูปแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ
ตอนนี้เขากำลังสนุกกับการทานจิ้มจุ่ม ของเขาอยู่
นี่นี่
ดูดิโอ้โหฟิลเตอร์หลอกมาก
เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยทำไมตาเขียวอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
มันหลอกเกิน
อุ้ยมันค้างอ่ะ มันค้าง
สัญญาณไม่ดีครับอยู่บนเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม โอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันค้างอ่ะ ค้างอีกแล้วอ่ะออกเลยได้ไหม
ทำไมค้าง ไม่ค้างตอนนี้
ค้างอ่ะ
ไม่คือคือตอนนี้
ไม่ไม่ไม่มันค้างอยู่
ตอนนี้ที่นี่ไม่ค้างเลย
อืมเดี๋ยว งง เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันค้างอยู่อย่างเงี้ย
คือ อยู่โน่นแล้วกินเยอะหน้าก็เลยกลมก็เลยต้องหาฟิลเตอร์ที่มันบีบหน้านะ
มีใส เฮ้ยมันค้าง
นี่คุณชี้มีคนบอกเอ่อสวัสดีปีใหม่คุณชี้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นะมีมีคนบอกว่าไม่ค้าง
อยู่กับผู้ชายปลอบใจดีกว่า
เออยอมแพ้คนนี้ยอมแพ้
เดี๋ยวก่อนนะ มันค้างอ่ะ
ดูดูฟิลเตอร์แต่ละอัน
เดี๋ยวก่อนนะ เออ ไอ้นี้ก็ขาวเกิน ไม่ได้
พี่มิกเจอพี่เวียได้ยังไงโอ้ พี่เวียมาพักผ่อนเหมือนกันครับ เราทุกคนมาพักผ่อนครับ
ตอบไปก่อนแล้วกันนะจนกว่าจะหาฟิลเตอร์ได้
ได้ได้ได้ครับฟิลเตอร์ไปก่อน
เอานี้แหละ
อันนี้อันนี้รอดอยู่นี่รอดอยู่ ไม่ไม่เอาเอากล้องไว้เอากล้องไว้ไกลๆดิมันจะได้แบบหน้าเล็กๆแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ยกกล้องสูงแบบนี้
ไม่ได้มันเมื่อย ค่ะเสร็จแล้วเหรอจิ้มจุ่ม
อันยองทุกคนครับเออเนี่ยเนี่ยพอพอคุณเข้ามาปุ๊บทุกคนก็เปลี่ยนเป็นอันยองกันหมดเลย
อะไรนะ
พอคุณเข้ามาปุ๊บทุกคนก็เปลี่ยนเป็นอันยองกันหมดเลย
โอ้ไม่ค่อยได้ยินแป๊บนึงนะ อืม วุ่นวายจังเลยอะ หมายถึงว่าตัวเองนี่แหละวุ่นวาย มันก็ไม่ควรจะอยู่มุมเสยเนาะ
พี่มิกเคยแกล้งเพื่อนไหมคะตอนอยู่ที่กองไม่เคยเลยครับ
โอ้ยแกล้งทุกคนนะคะ
ผมจะเป็น ผมจะเป็นคนที่โดนแกล้ง ผู้หญิงในกองก็จะรวมรวมร่างกันแล้วก็แกล้งผมนี่ยังหาฟิลเตอร์ไม่ได้อีกเหรอ
ยังไม่ได้เลย
เขาบอกว่าที่เอ่อ
ยังไม่จบฟิลเตอร์ยังไม่จบ
อากาศที่นู่นเขาชิลไงครับเขาแบบเขาก็เลยแบบ เย็นหนาวหนาวตอนนี้กี่องศา
ไม่รู้อ่ะต้องปิดต้องปิดไลฟ์ถึงจะรู้องศา
คร่าวๆอ่ะคร่าวๆอ่ะโอเค
<laughs> ใช่ไหม